ครับผม
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
คุณผู้ชมครับ เจอกันกับ นิวส์วาไรตี้ นะครับ แล้วก็เจอกันในวันศุกร์แบบนี้ครับ ปลายเดือนด้วย 29 พฤศจิกายนนะครับ ผมพลนาถคุณปลินครับ
ดิฉันกัญญารัตน์พิมพ์สวัสดิ์ค่ะ
และดิฉันสุพิญญารูปคำดีนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องกันไหมคะ
ค่
ครับ
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ
ะ
จัดโครงการ November Bangkok Read for Health นะคะ อ่านยกกำลังสุขค่ะ เพื่อกระตุ้นให้เด็กและเยาวชนรักการอ่านเพิ่มมากขึ้นค่ะ อันนี้เป็นตู้เย็นเก่านะคะคุณผู้ชมที่ได้รับการตกแต่งใหม่ให้ดูมีสีสันสวยงามสะดุดตา เอาไว้สำหรับเป็นตู้ใส่หนังสือนั่นเองนะ
ตู้หนังสือตู้ใหม่ ให้กับขอเรียนเชิญผู้ใหญ่น้อยใจเข้มแข็งนะคะก็
ก็จะนำไปแจกจ่ายตามชุมชนต่างๆค่ะพร้อมทั้งหนังสือที่เหมาะกับเด็กๆในกิจกรรมศิลป์สร้างสุข
มาร่วมกันว่าเป็นโอกาสอันดีเลยทีเดียวสำหรับการทำกิจกรรมดีๆในครั้งนี้นะคะสร้างความสุข
สร้างสรรค์ตู้หนังสือเพื่อน้องในชุมชนนะคะภายใต้โครงการ November Bangkok Read for Health นั่นเองนะคะ
ให้กับน้องๆในชุมชนต่างๆโดยการสร้างนะคะ
อ่านยกกำลังสุข ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์ส่งเสริมวัฒนธรรมการอ่าน และแบ่งปันที่ทางสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.แผนงานสื่อศิลปะวัฒนธรรมและแผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่านจัดขึ้น ในโอกาสที่กรุงเทพมหานครได้รับประกาศเป็นเมืองหนังสือโลกปี 2556 และในโอกาสที่ครบรอบการก่อตั้งสสส.ในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ
กิจกรรมครั้งนี้นะครับก็คือการสร้างตู้หนังสือเพื่อน้องในชุมชนจากวัสดุเหลือใช้ ไม่ว่าจะเป็นเศษไม้ตู้เย็นเก่าหรือรังกระดาษนะครับรวมถึงจากรถเข็นจากร้านค้าที่ชำรุดแล้ว
ที่เราจะเข้าสู่กิจกรรมในการนะคะทำตู้หนังต่างๆก็มาร่วมกันหยอด
มาซ่อมแซมใหม่ให้กลายเป็นตู้ใส่หนังสือ
ได้ที่กล่องบริจาคหนังสือค่ะ
พร้อมประดับตกแต่งให้สวยงาม สร้างบรรยากาศจูงใจให้ชวนอ่านครับซึ่งก็จะเริ่มนำไปแจกตามชุมชนต่างๆจำนวนทั้งสิ้นกว่า 100 ชุมชน เจาะกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กในวัย 6-14 ปีครับให้มีนิสัยรักการอ่านพร้อมทั้งกระตุ้นให้คนในครอบครัวทุกคนหันมาใช้เวลาว่างในการอ่านหนังสือร่วมกัน
กทม นะครับกรุงเทพมหานครเนี่ยประกาศเป็นเมืองหนังสือโลก
ในสถานที่ใกล้บ้านตามจุดต่างๆด้วยครับ
เราใช้โอกาสนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนธันวาคมเนี่ยครับเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเป็นช่วงครบรอบ 12 ปีของสสส.ในการที่ จะนำการเผยแพร่เรื่องของการอ่านให้มากขึ้น โดยที่เรามองว่าการอ่านเนี่ยช่วยกระตุ้นให้เด็กเนี่ยเกิดพัฒนาการเกิดความคิดสร้างสรรค์นำมาสู่การเป็นเด็กที่มีคุณภาพนะครับ ที่มีทั้งเรื่องของความคิดแล้วก็ ความศิลปะต่างๆได้นะครับ
เราอยากจะเหมือนว่าเปิดจุดประกายความคิดสร้างสรรค์เนี่ยในส่วนตรงนี้ออกมาว่าจริงๆทุกบ้านสามารถทำได้ทุกชุมชนสามารถทำได้แต่ว่าเราอยากจะเริ่มต้นทำก่อนก็คือชวนคนมาเป็นอาสาสมัครว่าใครมีฝีมือใครมีหนังสือรวมทั้งแรงงานหรือแม้กระทั่งตู้เก่าแต่ไม่มีฝีมือเนี่ยมาช่วยกันทำงานได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตู้หนังสือจากสิ่งที่เป็นวัสดุเหลือใช้เนี่ยก็จะมีชีวิตชีวามากขึ้นขณะเดียวกันก็มีแรงดึงดูดให้กับเด็กให้กับชุมชนเนี่ยหันมาสนใจ
เราก็เอามาประดับ
3ชุมชนแรกที่ได้รับตู้หนังสือและหนังสือนะคะ ได้แก่ชุมชนหน้าสมาคมธรรมศาสตร์ ชุมชนบ้านมั่นคง และชุมชนบ้านเอื้ออาทรค่ะ พร้อมทั้งจะดูแลและนำหนังสือที่มีความหลากหลายหมุนเวียนเปลี่ยนเข้าไปให้ในชุมชนตลอดนะคะ หนังสือที่แจกจ่ายในครั้งนี้มีทั้งหนังสือใหม่และหนังสือเก่า ได้จากการร่วมกันบริจาคผ่านโครงการบริจาคหนังสือจากมูลนิธิกระจกเงา และโครงการบริจาคหนังสือผ่านสสส.นั่นเองนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ ก็ทำได้ง่ายๆค่ะนำหนังสือที่มีอยู่ หรือถ้ามีกำลังทรัพย์ไปซื้อหนังสือใหม่มาร่วมกันบริจาคได้นะคะ นอกเหนือจากหนังสือแล้ว วัสดุเหลือใช้ต่างๆ ก็ส่งไปได้เช่นเดียวกัน ส่งไปที่สสส.ซอยงามดูพลี หรือติดตามดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.artculture4health.com ค่ะ
ค่ะนะอ่ะลองเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะคะ
ค่ะ
มา
ชมไปก่อนขอบคุณผู้ชมขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ